สวัสดีจ้า พบกับยายซิ้มพาแซ่บพาทำมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายสิพามาทำเกี่ยวกับต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไม้ไม้ประดับเด้อ นี่เห็นบ่ มองไปนี่ ต้นสีเขียวๆสิมีอันลายขาวๆนะพี่น้อง เนี่ยเขาเอิ้นนั่นต้นสาวน้อยประแป้งเด้อ มื้อนี้ยายก็สิมาแยกกระถาง รวมถึงยายสิมาเว้าถึงอัน ถึงต้นไม้ต้นนี้ ไม้อันสาวน้อยประแป้งนี่ว่ามันเป็นจั่งใดมันมีพิษที่คือเขาอั่นเว้าจริงบ่เนาะ เพราะว่ายายได้เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวช่องเจ็ดเด้พี่น้อง เพิ่นออกข่าวว่าต้นไม้ ไม้อันสาวน้อยประแป้งนี่มันมีพิษ โอ๊ย ยายก็ตกใจว่ามันแม่นอีหลีบ่ อันเฮาสิมาปลูกต้นไม้ที่มีพิษไว้ใกล้โตเฮาจั่งซี้มันสิอันตรายบ่น้อแม่นบ่ บัดนี้มื้อนี้ยายสิมาเว้าสู่ฟังว่ายายเจออิหยังเกี่ยวกับพิษของสาวน้อยประแป้งพี่น้อง คนอื่นอาจสิบ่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 มีอิหยังเด้อบ่อาจสิบ่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น แต่ว่ายายนี่เจอกับตัวเอง มื้อนี้ยายสิมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะต้นสาวน้อยประแป้งนี่มันอยู่หน้าบ้าน บัดนี้แล้วก็มีที่ยายแยกใส่กระถางไว้นั่นก็มีเนาะ ที่สำคัญน่ะยายปลูกไว้อยู่ใกล้กันกับต้นอันชูรสนี่เห็นบ่ ต้นชูรสนี่แหละที่ยายนี่เก็บไปลวกน้ำจิ้ม ลวกจิ้มน้ำพริกกิน ต้นอันนี้รสชาติแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ยายโดนจั่งใดวะติ นี่มื้อนี้ยายสิมาเว้าสู่ฟังเด้อ นี่ ไม้สวยงามนี่เห็นบ่ บางคนว่า เออ ที่แรกยายตัดสินใจว่า โอ๊ย บ่เอาเด้อ ยายสิบ่ปลูกแล้วเด้อ ยายสิเอาถิ้มแล้วล่ะ ยายก็ย้านเนาะ ถ้าเขาว่ามันมีพิษแม่นบ่ แต่ว่ายายก็มาศึกษา ศึกษาแล้วศึกษาอีกว่าเออ มันมีพิษก็จริงอยู่ แต่ถ้าเราบ่ไปกิน ไอ้ที่เขาบอกว่ามีคนกินแล้วตาย มันก็แม่นอีหลีอยู่ล่ะพี่น้อง สำหรับคนที่แพ้ แล้วคน คนสิไปกินมันเฮ็ดหยังล่ะแม่นบ่ มันเป็นไม้ที่ว่าเราปลูกเพื่อความสวยงาม มันปลูกเพื่อประดับในบ้าน มันเป็นไม้ประดับ มันเป็นไม้ที่ว่าฟอกอากาศ ดักจับฝุ่นอิหยังให้เราได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราแพ้ เราสิปฏิบัติจั่งใดล่ะ ไอ้คนที่เขาตายนั่นญ้อนว่าเขาไปกิน แล้วเจ้าสิไปกินมันเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นแนวกินแม่นบ่พี่น้อง เออ นี่ล่ะ ความสวยงามมันก็งาม นะ มันเฮ็ดให้เราแบบ ได้เจริญหูเจริญตา มันบ่แม่นแนวอยู่แนวกินเราสิไปกินมันจั่งใดแม่นบ่ เอาเด้อมื้อนี้ยายสิมาเว้าสู่ฟัง พร้อมกับยายก็สิแยกกระถาง เออ ยายก็ บ่ถิ้มละ ยายสิแยกกระถาง ยายก็สิปลูกขยายพันธุ์มันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุที่ว่ายายสิมาเว้าให้ฟังนั่น ยายเคยแพ้ ต้นที่อยู่หน้าบ้านน่ะพี่น้อง ต้นที่ยายให้ถ่ายให้เบิ่งตอนแรกนั่นล่ะ ต้นนั่นล่ะ ยายไปเก็บผัก ผักชูรสน่ะ ยายไปเก็บยามใดนี่ ยายสิแสบร้อนนำแขนนี่ ผื่นมันสิขึ้นเต็มแขนเลยเด้พี่น้อง มันสิแดง มันสิคัน ยายก็เกา เกา ยายก็เอาน้ำล้าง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  ก็จนว่าสักพักหนึ่งอะมันก็สิยุบแล้วมันก็หายไป เออ ยายก็ว่า เอ๊ะ สงสัยมันมีตัวบุ้งตัวหนอนอยู่กับต้นไม้บ่ ยายก็ไปก้มๆเงยๆไปแนมเบิ่ง มันคือบ่มีน้อ หนอนคือบ่มี บุ้งก็คือบ่มี มันเป็นอิหยังน้อ ยายก็ อ่ะ ก็คิดว่าบ่เป็นอิหยังก็รู้อยู่ว่าเจ้าของเป็นคนที่ว่าแพ้อิหยังง่ายแม่นบ่พี่น้อง นั่นล่ะ ยายก็บ่สนใจ ต่อมาก็บ่ได้ว่ากินบ่อยเนาะไอ้ต้นชูรสเนาะ โดนๆ เออ เวลาเราบ่มีผักมีหยังเราก็ เออ เราก็ไปเก็บมากินจั่งซี้ โดนโดนเราไปเก็บยอดมันแตกออกมางามงามซี้เราก็ไปเก็บ พอยายไปเก็บยามใดล่ะ ยายก็สิชอบไปดึงอั่น อั่น ใบแห้งๆของ เอ่อ ต้นดอกไม้อยู่แถวนั้นล่ะ เออ ยายก็ไปดึงอันนั้นอันนี้ นี่เห็นบ่ ต้นของมันเนี่ยมันสวยงาม บางทีมันมีใบแห้งๆข้างล่างนะ ยายก็ไปดึง ไปสัมผัสนะพี่น้อง ไปสัมผัสไปคลุกคลี เพราะว่ายายชอบอยู่กับต้นไม้เนาะ ไปสัมผัสไปคลุกคลี ยายก็บ่รู้ว่าเจ้าของแพ้เดะ บัดนี้ก็เป็นอีก ไปสัมผัสต้นนี้ยามใดยายสิเป็นยามนั้น ต้นเฉพาะต้นอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ไปเก็บผักบางหั้นยามใดเป็นทุกเทื่อ เอ้า มันอิหยังอีกน้อ แสบคันอีกแล้วพี่น้อง ยายก็สิเอาอั่นน้ำล้าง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 ก็ยังบ่หายเดะ ยายก็สิเอาอั่นยาเหลืองทาทาทา มันก็สิเย็น พอสักพักมันก็หายไปอีก นั่นล่ะ ยายสิเจอแบบนี้อยู่ประมาณสามครั้งพี่น้อง ยายก็ยังบ่รู้เรื่องอยู่ว่ามัน มันเป็นต้นไม้ที่มีพิษ จนกระทั่งยายมาเบิ่งข่าวเนาะ มาเบิ่งข่าวช่องเจ็ด ช่องเจ็ดหรือช่องสามนี่บ่แน่ใจเนาะ เขามาออกข่าวว่าต้นสาวน้อยประแป้งมีพิษ โอ้ ยายตกใจ ฮะ มันอีหลีติ ยายก็สนใจตั้งใจเบิ่ง มันก็มีพิษอีหลีพี่น้อง เพราะว่าคนที่ว่าตายน่ะญ้อนอิหยัง ญ้อนว่าเขาไปกิน อืม ถ้าคนธรรมดาคือเรา เราก็บ่ไปกินแหล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนที่ไปแพ้บ่ เจ้าแพ้บ่พอแล้วเจ้ายังไปกินอีกนี่ มันก็ยิ่งไปกันใหญ่แม่นบ่ เขาก็อาจสิเป็นคนบ่ปกติจั่งใดบ่ เราก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากินลงไปเขาก็ว่ากินหลายนำแหน่แล้วล่ะ ก็เลยแพ้ ก็เลยหายใจบ่ออกหรือจั่งใดนี่ล่ะ ก็เลยเสียชีวิตนะพี่น้อง นั่นล่ะยายก็ โอ๊ย ตกใจย้าน นึกว่าแต่มันสิมีพิษแบบ แพ้รุนแรงนะ แต่กรณีที่เสียชีวิตนั่นคือกรณีที่ว่าเขาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮากับเฮาในเมื่อเฮารู้แล้วว่า ต้นไม้ต้นไหลดอกไม้ พืชผักทุกชนิด แบบใดกินได้แบบใดกินบ่ได้เฮาก็อย่าไปซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบางต้นบางอย่างนี่ มันเขาปลูกเพื่อความสวยงาม ปลูกเป็นไม้ประดับ ปลูกเป็นไม้ ที่ปลูกอยู่ในบ้านได้อะ สาวน้อยประแป้งนี่มันเป็นต้นไม้ที่เขาไว้ประดับบ้าน เนาะ เอามื้อนี้เดี๋ยวยายสิมาขยายก่อนพี่น้อง เปลี่ยนกระถาง นี่ยายก็เตรียมไว้แล้ว อืมกาบมะพร้าว อันยายก็แช่น้ำไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะยายก็เตรียมไว้กับดินเด้อพี่น้องเด้อนี่ดิน ยายก็เตรียมไว้ว่ายายสิปลูกนี่ยายสิเอาหน่อมันที่มันแตกออกมานี่ยายสิปลูกใหม่นี่ก็ได้เตรียมดินเตรียมกาบมะพร้าวไว้แล้วก็ไปหากระถางเก่าๆมาแยก ตอนนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องอยู่บ้านก็ ออกไปไสมาไสบ่ค่อยได้เนาะ ก็เลยหากระถางเก่าๆล่ะพี่น้องที่มันหั่น มีอยู่ในบ้านเฮานี่ล่ะนี่ บัดนี้ยายสิแยกเด้อนี่หน่อนี่มันก็ มันมันสิเบียดกันนะพี่น้องมันอยู่ในกระถางเดียวกันมันก็บ่แม่นกระถางใหญ่นี่ นี่นี่ เอาดินออกก่อน นี่เห็นบ่ รากมันก็สิมีอั่น ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ยายสิก็ ย้ายกระถางใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วยายก็สิเว้าเกี่ยวกับ ข้อดีข้อเสียของมันเนาะ อ่ะแต่ว่ายายสิเอาหน่อนี่ก่อนพี่น้องต้นนี้ ต้นนี้น้อยนี่ อื้อ จะไปโดน เดี๋ยวยายสิดึง ดึง อืม อืม ได้ส่ำนี้พี่น้อง มันขาดแต่มันก็มีอันรากมันอยู่ มันสิยังบ่น้อนี่เนาะรอดบ่ รอดบ่พี่น้องส่ำนี้รอดบ่ รอดก็รอดเด้อ บ่รอดก็ แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่อีกอีกอีกต้นหนึ่ง โอ้ยนี่ใบขาด บ่แม่นญ้อนหยังเด้พี่น้อง ญ้อนบักม่วงมันหล่นลงมา ต้นไม้ข้อยตายบางต้นตายเลยมันโดนบักม่วง เดี๋ยวยายสิเอาหน่อนี่ก่อนบัดนี้ อือ โอ้ยเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ สิรอดบ่ล่ะเนาะนี่เนาะ เอ้าลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็เป็นนั่นต้นไม้ที่ทนเด้ ต้นนั่นสาวน้อยประแป้งนี่ สวยและทนทานนำเด้อพี่น้องเด้อ อืม ยายก็สิเริ่มปลูกอะพี่น้อง เอาต้นนี้มาปลูกก่อน นี่ล่ะ ก็สิอั่นรองอั่นก้นกระถางมันด้วยอั่นกาบบักพร้าวเด้อที่ยายแช่น้ำไว้เนาะ แล้วก็สิอั่นผสมดินแหน่ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้สิเอาดินอย่างเดียวมันก็ มันก็สิบ่มีอากาศหายใจนะพี่น้อง เอากาบบักพร้าวใส่แหน่จักหน่อย อืม เดี๋ยวเบิ่งกล้องก่อน มันมันมันเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวจะ เห็นบ่ อ่ะเอาดินใส่ซะก่อนพี่น้อง เอาดินใส่ซะก่อน อืม นี่แหละเราก็สิกดข้างๆเด้อพี่น้องเด้อ กดขอบกระถางมันให้มันแน่น แต่ตรงกลางเราบ่ต้องไปกดอิหยังมากมายดอก ให้มันนั่นอยู่ตามตามธรรมชาติมันล่ะมันนั่นมีอากาศหายใจนะแหน่จักหน่อย กดแล้วก็เอาดินมาใส่จักหน่อยหนึ่งแล้วเราสิอั่นโปะหน้าด้วยอั่นกาบบักพร้าวพี่น้อง ให้ดินมันได้ชุ่มชื้น ให้มันมีความชื้นอยู่ตลอดนะ หลายไปบ่ พอดีเนาะ อ่ะ นี่เห็นว่าเรียบร้อยละอืมอ่ะก็สิปลูกไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มันสามสี่ต้นนี่ล่ะ ต้นนี้เรียบร้อยจ้า ต้นที่สองจ้า โอเคเนาะอืมนี่ต้นที่สามเด้อพี่น้องเด้อ กล้องเห็นบ่น้อนี่เนาะได้ยินเสียงไก่บ่พี่น้อง ไก่แจ้ เดี๋ยวจักมื้อยายสิแอบถ่ายถ่ายอั่นถ่ายไก่แจ้มาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาฮักตาฮักเด้อ มีแต่ตัวงามๆบ่แม่นของยายเด้อของอั่นของข้างบ้าน ของฝั่งตรงข้าม เวลามันออกมาย่างนี่ โอ้ยงามตัวล่ะ ยายก็บ่ได้ถ่ายรูปไว้ให้เบิ่งเนาะอ่ะใส่ดิน ใส่หลายจักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้มันนั่นบ่ค่อยตรง ตอนนี้มันสิเอียงๆจักหน่อยเนาะ นี่แล้วก็เอากาบมะพร้าวมาใส่ โอ้ยเบิดแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ ง่ายๆ นี่ งามบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ ปลูกง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ลองเฮ็ด ลองทำเบิ่งเด้อพี่น้อง สวยงาม บ่ สาวน้อยประแป้ง งามสมชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิลุยๆนิดนึงเด้อ ใส่มือเฮาเนี่ยล่ะ ใส่ถุงมือมันก็บ่แม่นแนวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเราต้องเปียกน้ำ งามบ่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ มาจะคอยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิ มันจะอยู่หรือมันจะไปเด้อต้นนี้ เพราะว่ารากมันมีอยู่น้อยหนึ่งนี่พี่น้อง หลังจากที่เราเอาหน่อมันออกไปแยกกระถางแล้วบัดนี้ เราแยกกระถางออกไปแล้วบัดนี้สิเหลือต้นเดียวต้นใหญ่เนาะ แต่ต้นอยู่หน้าบ้านนี่ใหญ่กว่าต้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ มันงามบ่ล่ะพี่น้องว่า มันดูรูปทรงมันสวยงามอะ ใบมันก็ดูแบบสวยงาม สีสันก็เบิ่งแล้วสดชื่นไหมพี่น้อง มันเป็นต้นไม้ที่แบบว่าแข็งแรงนำนะพี่น้องบ่ได้ว่าเราจะต้องมารดน้ำซุมื้อซุมื้อบ่บ่บ่ต้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ นี่ยายปลูกเรียบร้อยแล้ว ขยายออกมาอีกสี่ต้นพี่น้อง งามบ่ เห็นบ่พี่น้อง สวยงามปานนี้ก็ยังมีพิษเนาะ นั่นล่ะให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ ความสวยความงามมีพิษบ่เถียงเด้อ สำหรับต้นหน้าบ้านนี่ยายเจอแล้ว สองสามรอบเลยยายฮู้เลย ที่แรกยายบ่รู้ดอกว่ามันเป็นอั่นต้นไม้ที่มีพิษ เพราะมาเบิ่งอั่นข่าวเนาะ เขาออกรายการทีวีเนาะว่าต้นสาวน้อยประแป้งมีพิษว่าซั่นนั่นล่ะเฮ็ดให้ยายตกใจ เอ้า คือว่าจั่งซั้นน้อ เพราะว่ายายแบบชื่นชมล่ะ ชื่นชมความสวยงามนะ ยายต้องการที่จะจะขยายพันธุ์มันไปเรื่อยๆนะ กลับกลายมาบอกว่าเป็นต้นไม้มีพิษก็เฮ็ดให้ยายตกใจคือกัน เห็นบ่ รูปทรงความสวยงาม ใบเขานี่สิแข็งแรงได้เป็น มันสิเป็นแบบใบแบบเป็นมันเลยอ่ะ เป็นคือยังเป็นหนังอ่ะ นั่นล่ะ นี่เห็นบ่ เบิ่งข้างล่างก็สวย เบิ่งข้างบนก็สวย นี่ สวยงามบ่พี่น้อง นี่แหละก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งเด้อที่เป็นต้นไม้ปลูกเพื่อประดับในบ้านเฮา เป็นต้นไม้ที่แบบ ให้ประโยชน์ก็คือดักจับฝุ่นฟอกอากาศให้เฮานำ ให้ความสดชื่นนะพี่น้อง ทุกอย่างก็มีทั้งประโยชน์ทั้งโทษล่ะเนาะ เพียงแต่ให้เฮาให้รู้จักว่า เออ เรียนรู้กันไปว่า อันใดมีประโยชน์ อันใดมีโทษ เนาะ เฮาก็ศึกษากันไปพี่น้อง คือการเฮาใช้ชีวิตเฮานี่ล่ะ การเฮารู้จักการคบคนนี่ล่ะ บางเทื่อเฮาก็ยังมีผิดพลาดได้แม่นบ่พี่น้อง นับประสาหยังกับต้นไม้มันเป็นธรรมชาติที่เฮาคาดบ่ถึงเนาะ เอามื้อนี้ยายก็เอาอั่นประโยชน์โทษจากต้นสาวน้อยประแป้งมาฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ถูกใจจั่งใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกัน คลิปนี้ยายต้องขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า